เห็นหน้าตาหล่อใสกระชากใจสาวอย่างเงี้ย ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าหนุ่มพุฒพุฒิชัยเขามีนิสัยชอบอำเหมือนกัน ซึ่งคนที่มักจะโดนหนุ่มพุฒอำบ่อยๆ ก็คือสาววิววรรณรสที่ได้ร่วมงานกันในละครเล่ห์นางฟ้าค่ะ อยากรู้ว่าหนุ่มพุฒเขาชอบอำสาววิวยังไง เรามีภาพประกอบค่ะ
เอาหน้าอ้วนๆหรือเอาหน้าผมผอม
เอาผมผอม
น่ารักจังเลยนะแก
คุณผู้ชมจับตาดูหนุ่มพุฒดีๆนะคะ ประโยคต่อไปนี้ไม่ได้มาจากผู้กำกับการแสดง แต่มาจากการมโนของหนุ่มพุฒล้วนๆ ที่ตั้งใจจะอำสาววิวเขาค่ะ
รองเท้าสีส้ม สายสีขาว จบเดี๋ยวน้องต้องมานั่งเยี่ยม
โกหกแน่เลยอ่ะ
ไม่ได้โกหกจริงๆ
ไม่เห็นมีในบทเลย
เดี๋ยวนะไม่งั้นมัน
บ้าเปล่า ไม่เอาอ่ะน่าเกลียด
เชิญครับ
จริงมันมีฉากมันบทอันนั้นจริงป่ะ
มึงที่มาจากไหนมึงที่มาจากไหนมึงที่มาจากไหน
ว่าแล้วมันจะแม่งทำไมอ่ะ ว่าเล่นไปอย่างเงี้ยนกจริงอ่ะ ว่าแล้วมันแปลกๆนี่ค่ะแสบมากเขาบอกว่าถ่ายที่ถ่ายกับนกไปแล้วอ่ะนกก็พูดว่าอุ้ยฉันไม่อยากเรื่องหรอกบ้าเหรอน่าเกลียดฉันขอจงอ่างจากุชี่แล้วกันนะก็พูดตามไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
สนุกดีไม่อยากให้แบบบรรยากาศมันตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการทำงานผมว่าถ้ามันสนุกแล้วแบบคนอื่นก็สนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆเขาไม่ค่อยเชื่อครับเพราะว่าพออำพอเขาโดนแบบครั้งสองครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จำแล้วพอแบบพอผมพูดอะไรเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนแบบเชื่อได้ปะเนี่ยเดี๋ยวก็อำอีกอะเดี๋ยวก็ไปปล่อยไก่หน้าเซตอีกอะเริ่มจับทางได้แล้วว่าโกหกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องปล่อยให้เออนางเอกเราตายใจสักแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวพอแบบนางตายใจใช่ไหมเราก็อำแบบคราวนี้อำหนักๆเลยเอาให้นางร้องไห้หรือไม่ก็ เออเป็นบ้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
บทก็ไม่ได้เขียนนี่ไม่ทำการบ้านมาไงก็
ไม่ก็ต้องมาเพิ่ม
อ๋อ
พี่พี่